ช่วงเช้านี่ขายกี่กี่ขาครับผม
อ่าวันนี้วันนี้บุกมาประมาณแปดเก้าสิบขาได้ประมาณ
โอ้โห แปดเก้าสิบขาเลยนะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลย
ถ้าครึ่งหนึ่งสองร้อยยี่สิบบาท
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวขอแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวแป๊บเดียวครับผมทอนตังค์เดี๋ยวผมทอนตังค์ให้แป๊บเดียว
เพราะว่าพี่จะซื้อหัวหมูไปวันนี้พี่ซื้อไว้ให้ลูกพี่กินพรุ่งนี้ เขาให้ลูกกินพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาทำงานกัน
ใช่ใช่
สั่งไว้ เหรอครับ
ใช่ครับมีมีออเดอร์ไว้ มีลูกค้ามาออเดอร์อยู่ครับ
ออเดอร์เพียบเลยนะ
ครับสองร้อยยี่สิบจ้ะเจ๊ส่วนถ้าครึ่งหนึ่งจะร้อยยี่สิบบาทครับ ครับเจ๊เอาแบบไหนเจ๊เลือกก่อนนะ ครับแต่กรอบยันค่ำนะครับเย็นๆค่ำๆเลยถ้าว่าไม่ไปอบมันนะถ้าปล่อยให้อากาศผ่าน กรอบแป๊บเดียวนะครับ เห็นเนื้อในฉ่ำๆเลยครับ อ่าทำเองครับ ทำเองหมดเลยที่เจ๊เห็นอ่าทั้งขาหมูพะโล้ด้วยแล้วก็ ตัวเนี้ยครับ แค่ชิ้นไหนดี อันนี้ไหม นะเหมือนกันเพราะว่าแค่ ถ้าเกิดไม่ไปอบมันอะถ้าอากาศมันไหลผ่าน เอาวิธีวิธีการอุ่นนะเจ๊ถ้าเกิดเจ๊ทานวันนี้ไม่หมดหรือว่าไว้ทานวันอื่นนะก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ถ้าเกิดไม่กี่วันก็ใส่ช่องธรรมดาครับแต่ถ้าหลายวันให้ใส่ช่องฟรีซไว้ได้ ส่วนนะวิธีการอุ่นเอาเอาออกมาละปล่อยละลายก่อนสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใช้หม้ออบลมร้อนหรือไม่ก็หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ครับ สองหม้อเนี่ยจะช่วยได้ครับ ไฟประมาณสองร้อยองศาถึง อ่าสองร้อยยี่สิบประมาณสิบนาที นะครับ อ่าใช่ครับถ้าเป็นกล่องจะอยู่ครึ่งหนึ่งครับ ครับครึ่งหนึ่งก็ล้นกล่องได้ เนี่ยได้หมดแล้ว
อันนี้ก็ได้
อันนี้นะอันนี้ใหญ่ๆอันนี้เอาของแกไม่หั่นนะ
ไม่หั่น
ครับ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
เจอยู่วุฒากาศซอยสิบสามนี่มาขายมาไหนครับ มามาขายมาไหนบ้าง
อ่าวันอาทิตย์ครับ ว่าอ่าถ้ามาสองวันครับถ้าเป็นวันเสาร์จะเป็นขาหมูต้มพะโล้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นขาหมูเยอรมันทอดกรอบครับ
ครับ วันเสาร์ขายขาหมูพะโล้นะครับวันอาทิตย์ขายขาหมูทอดกรอบ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ครับผม อันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าทั้งชิ้นจะสองร้อยยี่สิบบาทครับส่วนถ้าแบ่งครึ่งจะอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบาทครับ
อ๋อครึ่งขาร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ
เต็มขาสองร้อยยี่สิบนะฮะ
ครับผม
อ๋อ
ครับเชิญเลยครับเจ๊เชิญเลย สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ส่วนถ้าเกิดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งจะร้อยยี่สิบเนี่ยโลกว่าๆครับชิ้นหนึ่ง
ขาใหญ่นะครับคุณผู้ชม โอ้โลกว่าเลย
ใช่ครับผม
นะฮะ
ที่อยู่ขายพะโล้อยู่ครับ
อ๋อขายพะโล้อยู่
ใช่ใช่ครับ
ถึงไม่ได้ขับไปเดินมานี่
นะครับกรอบนอกนุ่มในทุกชิ้นทุกกล่องเลยครับ
ขายช่วงเช้านะครับ
ใช่ครับขาย
ขาย
ถ้าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะขายขายที่ซอยนี้ช่วงเช้าครับแต่ปกติแล้วจะขายวัน
ครับ
ธรรมดาธรรมดาจะเป็นตลาดเย็นที่แถวตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งครับที่นั่นจะขายทุกวันครับ
อ๋อ ครับผม อ่านะประตูสายหนึ่งขายทุกวันเลย
ใช่ครับ
อันนี้ครึ่งขานะครับ
อันนี้คือครึ่งขาครับแต่โอ้แต่ครึ่งขามันก็ล้นแล้วนะล้นกล่องนะ
ครับผม ครับโดนกล่องแล้ว
นะครับถ้าเกิดอย่างเนี้ยเต็มชิ้นจะตกประมาณสองร้อยยี่สิบบาทครับแต่ถ้าแบ่งครึ่งแล้วเป็นกล่องละร้อยยี่สิบบาท
อืม ครับ
เอาสับเลยนะ เดี๋ยวหยิบที่เอาไว้ หนึ่งชุดเหมือนกันใช่ไหมเป็นอย่างนี้เลย
อ่านะครับพร้อมน้ำจิ้มน้ำจิ้มจะมีสองอย่างเป็นน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดสามรสครับเผ็ดเปรี้ยวหวาน
อืม กินตามรถนะฮะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับเนี่ย
อ่ามาตั้งตั้งร้านเสร็จก็ราวๆประมาณ เจ็ดโมงครับที่ที่ซอยวุฒากาศสิบสามเนี่ย
ครับ
เจ็ดโมงก็เลิกอยู่ประมาณสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครับประมาณเนี้ยครับ
ครับ เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเจ็ดโมงถึงกี่โมงครับขาย
อ่าถึงประมาณสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครับเนี่ยประมาณ
สิบโมงอ๋อ พอดีมาแถวนี้เขาบอกให้ให้ยี่สิบสามมันผมพูดผิดก็ผม โอ้โหแล้วซอยติดกันด้วยนะสิบเอ็ดสิบสาม
ชุดนี้มันจะสีเข้มไปนิดนึงครับเพราะว่าใส่ซอสเยอะไปหน่อย
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
เอาให้โลนึง
ครับเนื้อข้างในจะนุ่มๆเลยครับ
ชุ่มฉ่ำเลยนะ
เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อน่องครับ
โอ้ใช้เนื้อน่องนะ
ครับ นุ่มๆฉ่ำๆเลยครับ เชิญเลยจ้าแวะกันก่อนได้เลยครับ กรอบนอกนุ่มในทุกชิ้นทุกกล่องเลยครับ